สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ด 2 ตัวบนในสูตรรู้ก่อนรวยก่อนค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมี 2 สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกจะเป็น 10 บนบวกกัน 2 ครั้งบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างและบวก 1 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็น 10 บนบวกหน่วยบนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่าง 2 ครั้งนะคะ และบวก 2 คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดค่ะว่าเป็นสูตรงวดต่องวดนะคะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรกันเลย ก็จะได้เป็น 6 บวก 6 บวก 5 บวก 7 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะ จะได้เป็น 6 บวก 1 บวก 5 บวก 7 บวก 7 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 28 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ 58 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ด 2 ตัวบนรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 5 บวก 8 บวก 2 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 21 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 5 บวก 8 บวก 8 บวก 2 บวก 2 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 27 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 7 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 16 ธันวาคม 2564 ที่เราคำนวณได้ นั่นคือ 17 ค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น 71 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย